โอ้ฝนตกแล้วครับ วันนี้เป็นวันเลิกงานอย่างดีเราได้มีโอกาสมากราบไหว้พระธาตุเขี้ยวแก้ว ที่เมืองแคนดี้ประเทศศรีลังกา
ไม่ให้หันหลังให้
ห้ามหันหลัง
ไปว่าไปยืนไป
โอ้
ยืนยืนยืน
เอามามา
ตรงนี้ห้ามยืนหันหลังให้ ต้องหันข้างอย่างเดียว แต่ว่า ฝนตกอย่างแรงครับวันนี้ ฝนตกอย่างแรง ยังรอรอเข้าไปกราบพระธาตุมีช่วงเวลาเวลาอยู่
กลับมาด้วยกันครับผม
ครับผม
Okay, everyone, we have to go to the queue. Okay. Okay, everyone, we have to go. Once everybody comes here, I will take you to the new temple and inside is a staircase to go to the master. Inside the, there's a staircase to go to the
การบูชาพระธาตุเขี้ยวแก้ว
Because they are taking the, the Uh, Buddha Puja.
ไปหาท่านจ๋าเดินตาม
ไป
Because uh, this part is taking the Buddha Puja from the kitchen.
น้ำปานะ ไม่ใช่อาหารน้ำปานะ
Get aside.
เรามาฝั่งนี้
อุ้ยหล่นหล่นหล่น
Yeah.
ได้ทิปบ็อก ทิปบ็อก
Once everybody comes in,
นะ
ทำบุญ
อ่านออก
If you want to see the new
ไม่รู้แปลว่าอะไร
temple, because there's a big uh, Buddha statue, is a gift from the King of Thailand. You want to see?
หยอดในช่อง
อ่าอะไรที่เขาใช้
ภาพประวัติ
อะไรนะ นั่งลงนิมนต์นั่งนิมนต์นั่งสวดมนต์นี้กันนิมนต์ครับ นิมนต์นั่ง นิมนต์นั่งเลยครับผมนิมนต์นั่ง
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ ภะคะวะติสวะ คาโตภะคะวะตา ธัมโมสันติเทโก อาคาลิโก เอหิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก อาจาตังเวทิตาโพ วินโย เหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชเลกรณิโย อนุตตรังปุญญเขต โลกัสสติ นาโถหิตายะสัพพปานินามโปเลตวะ ปาละเมสัพพปาโตสัมโพธิมุตตมัง เอ เตนะสัจวะเจนะโห ตุเตชยมังคลังชยันโต โพธิยาโมเลสักยา นัน ทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหติจยาสุจยมังคะเลทปาลาจิตปาลังเกสีเสปตเวโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานัง ปะโมทติปุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโบทิตังสุขโนสุโมโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาทินังปะทาทินังมโนกรรมังปะเนเทเตปะทาทินังปะทาทินัง วานรพันตาเท ปาทาทิเน สัพพมังคลังรา ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิ ตุเตภวตุสัพพมัง คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิ ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา ภาเวนัสทธาโสทิ ภวันตุเต